Stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องใจร้าวเช่นเคยนะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้นิวถึงมาเปิดคลิปแทนใจร้าว แต่ทุกคนคะ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดใจร้าว และนิวคิดว่าวันเกิดทั้งทีเนี่ยก็ต้องมาเซอร์ไพรส์กันสักหน่อย คิดว่าจะพาเพื่อนเขามาเจอเขากันหน่อย แต่ถ้าให้เจอธรรมดาเนี่ยมันก็คงจะไม่สะใจเท่าไหร่ <laughs> เราเลยจะมาหลอกผีใจร้าวกันค่ะทุกคน เห็นใจร้าวเนี่ยชอบโม้ว่าเวลาเล่นเกมผีเนี่ยไอการที่ตกเก้าอี้ หูฟังหล่นกรี๊ดลั่นบ้านมันคือการแสดง เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าถ้าเจอสถานการณ์จริงๆเนี่ยเขาจะทำยังไง หรือมันยังจะเป็นการแสดงอยู่ไหม เดี๋ยวมารอดูกันนะทุกคน มาดูแผนของเรากันทุกคน ก่อนอื่นน่ะนิวจะบอกไมค์ไว้ก่อนว่าเราจะถ่าย vlog กันโดยนิวจะเตรียมของขวัญพิเศษให้ไมค์ซึ่งไมค์จะเดาไม่ออกแน่นอนว่าของในกล่องคืออะไร แต่จริงๆแล้วกล่องนี้เป็นกล่องของขวัญปลอม ตามแผนก็คือ หนึ่ง เราจะให้ไมค์ไปทำเค้กกันช่วงกลางวัน แล้วก็พาไปกินข้าว จะกลับถึงบ้านช่วงเย็นๆ สอง ระหว่างที่เราออกไปทำเค้กกันไปกินข้าวเนี่ย เราจะให้เพื่อนของไมค์แอบเข้ามาในบ้าน สาม พอกลับมาถึงบ้าน นิวจะถ่ายคลิปให้ไมค์เปิดกล่องของขวัญที่เราเตรียมเอาไว้ สี่ ระหว่างเปิดกล่องเนี่ยให้เพื่อนๆน่ะแกล้งทำของตกในห้องครัวให้หลอนๆ แบบว่าเอ้ยมีเสียงอะไรอะแล้วมาดูกันว่าใจร้าวเนี่ยจะเก่งแบบที่พูดกันไหม
Mission one, start.
รู้สึกยังไงที่ครบรอบสามสิบปี
สิบเก้าสิบเก้าขอร้องพูดเลยธรรมดาด้วยให้เกียรติด้วย
เต็งตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยครับ
เต็งต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆเพราะว่าของในกล่องอะเต็งไม่มีทางรู้มันคืออะไร
ใช่เหรอ
ใช่คือ
แล้วถ้าเขาทายถูกอะ
ครั้งนี้เต็งไม่มีทางเดาถูกล้านเปอร์เซ็นต์เขามั่นใจ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ เต็งคิดว่ามันคืออะไร
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนร้องไห้เขาจะแล้วทาย
ทายมาเหอะ
เขาจะแล้วทายถูกก็มานั่งเศร้าเฮ้ยทำไมทายถูกอีกแล้วนะทำไมทายถูก
เออก็คือนิวไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรไม้ได้เลย
ชอบหลุด spoil เองทุกคน
ชอบรู้มากอะ
ไม่รู้มากเลยคือผมอยู่เฉยของผมแล้วอยู่ดีก็มาบอกผมผมก็งงบอกบอกบอกกูทำไม
ไม่ได้บอกเลย
อยู่ดีเจก็เอามาพูดขึ้นเองเว้ยไม่รู้พูดทำไมโคตรงง บ้ามั้ง
คันปาก นี่พาใจเราไปทำเค้ก
เฮ้
ดีใจไหม
เป็นผู้ชายบ้องแบลค่ายอะทำเค้กมากๆเลย
วันเกิดก็ต้องทำเค้กไหม
ใช่ทำเค้กให้ตัวเองอะปกติมันมีแต่เพลงซื้อกุหลาบให้ตัวเองนะฉันทำเค้กให้ตัวเอง
อืม <laughs> ทำไมมันดูเศร้าจังวะ
ตอนแรกแฟนผมชวนให้ไปยิงธนู
ใช
ทำเค้กแล้วก็วาดรูปผมก็พูดเลยว่าทำเค้ก
่ คือตอนแรกอะเรามองไอ้นี่ไว้ให้ยิงธนูบนตึกร้างอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็น่าสนใจแต่ว่าก็คือเราไม่มีพื้นฐานกันเลย แต่เขาบอกว่าถึงไม่มีพื้นฐานนะก็ไปยิงได้ แต่ไม่ไม่อยากยิงทำไมอะ
ไม่อยากยิงซอมบี้อยากยิงมึงอยากยิงมึงอยากยิงมึง นะ
ได้ มาทำเค้กกันแล้ว นี่ถึงขั้นตอนแยกไข่นะทุกคน นี่ของไม้ทำไข่แตกไปฟองหนึ่ง
ไม่ต้องพูดทุกเรื่องได้ไหม
<laughs>
เดี๋ยวดิ คนหวาน หวานใช่ไหม
โอ้ทำไมของไม้ดูเยอะกว่าของนิวอ่ะอืม
มันอยู่ที่คนทำมันอยู่ที่คนทำจริงๆมันอยู่ที่คนทำ
อย่าขิงให้มันมาก
พรสวรรค์เนี่ยมันต่างกัน เทช้าๆนะครับทุกคนเข้าใจไหมน้องจะได้ไม่เป็นไร
ก็คือที่พูดเพิ่งฟังเขามาเมื่อกี้
ไม่ใช่คิดเองอันนี้ดูเหมือนนี่เลยเค้กกล้วยหอมแบบขนาดยักษ์อะ
สวยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวน้องล้มนะครับ สามารถผลักได้
ฮะ
เราต้องผลักน้องให้น้องเย็นขึ้น
<laughs> นวัตกรรมพื้นบ้าน ก็ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนการแซะตัวเค้กแล้วผมนะ มึงมันอ้วน นะไม่มีใครเขาอยากได้มึงหรอก
ไม่
เหลือตัวไอซิ่งครับผมไอซิ่งซอม แดนแล้วตอนนี้เค้กเราก็เสร็จแล้วทุกคนเป็นไงสวยปะ ให้ทายว่าของผมอันไหนอันที่สวยกว่าแน่นอน ดูน่ารัก ก็หลังจากทำเค้กทุกคนเราจะมากินข้าวกันวันนี้ผมจะมากินร้านเกาหลีที่เปิดใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกคนที่เขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งในเกาหลี
ตรงนี้คือจุดเกิดเหตุนะครับผม
I think it's time we blow this scene. Get everybody and the stuff together. Okay, three, two, one, let's jam.
มี
อิ่มไหมเกาหลีอร่อยไหม
อร่อยดีจางไหนครับ
<laughs> ช่วงนี้มีเกมผีป่ะเต็ง
ไม่มีอะเหลือแต่ Roblox มีมิกอะ เกม Roblox ไงเป็นเกมผียังไม่เล่นเลย
อ๋อ เหรอแล้วไอ้เกมที่เต็งตกเก้าอี้อ่ะจะมาอีกป่ะ
มันต้องรอด่านต่อไปมันยังไม่มี
อันนั้นน่ากลัวป่ะ
เฉยๆ
เฮ้ย การแสดงใช่ไหม
อยากได้หูฟังใหม่พอดี เลยเออไม่รู้จะพังยังไงดีก็เออลองโยนแล้ว
อ๋อ อืม
Mission two, start! Bravo six. Going dark.
เอาแล้วถึงเวลาแกะของขวัญ
ผมเห็นกล้องแล้วผมตื่นเต้นเลยทุกคนนะผมคิดว่า
อุ้ย
ใครอะ
ของตกหรือเปล่า เมิร์ดหรือเปล่า โทรหาเมิร์ดไหมว่าใครมา
ใคร อ๋อมันเขาประชุมกันหรือเปล่าเลย
เฮ้ย
ใคร
เสียงมาจากตรงนั้นปะ ไปดูมั้ย
ตัวหายมาก่อนเลยไม่ให้มาอยู่
มาดูไหม ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
มีใครอยู่ตัวเต็มปะไม่มี เมื่อกี้มันมีเสียงประตูตุ้ม ไม่มีอะ
ซึ่งในความจริงแล้วพี่ผมก็เป็นคนที่อยู่ในแผนการเหมือนกันครับ
ไปดูไหมอ่ะ เฮียบอกว่ามันเป็นเสียงลมใช่ปะล่ะ เปิดไฟดิ
น่าเสียดิ
เฮ้ย
โอ้ยเยอะโอ้ยเยอะโอ้ยเยอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือการแสดงครับ
เชี่ยไอ้สัตว์ดูว่าผี มันมีสีส้มอ่ะยืนอยู่ใช่ป่ะล่ะในห้องอ่ะ
น้องแพมน้องแพม
มันมีห้องน้ำอ่ะแล้วมันมีไฟ
อ๋อสีส้มไอ้ไอ้ขา ขาสีไฟ
ไอ้เหี้ยโจรเอาไว้สัตว์มาถึงที่
ขนาดจอดรถข้างล่ อะตอนมาถามว่า
ไอ้เหี้ยรถพวกกูจำไม่ได้เลยเหรอ
รถใครเยอะแยะ
รถไอ้เหี้ยเทนรถตู้เลย
มึงถามว่ารถใครเยอะรู้ไหมรถใครบอกว่าเฮียบ้าบอกมีประชุมข้างล่างกูเชื่อหมดเฮียไม่
ไม่มีเรา
นี่ใจได้ได้เดี๋ยวมอ
ถึงเวลาเปิด เออ เทนกินไอ้นี่ไม่ได้นี่
อะไรอ่ะ มันสั่งอะไรไป
มึงไม่พูดอะไรเลยเหรอ
มึงสั่งโลอะไรไปวะ
เอออยู่ๆมึงมาตักเลย
ไม่ได้
ตอนนี้เรากำลังแกะกล่องของขวัญจากแฟนนะผมแกะไปแล้วแกะไปแล้วนะอันนี้อันนี้ถ้าไม่บอกเนี่ยต้องนึกว่าเป็นพวกแบบว่ากระดาษ เอ สี่ อ่ะไอ้พวกกระดาษในสำนักงานที่มันบอกว่าเป็นกระดาษรีไซเคิลอ่ะ อันนี้มีทุเรียนป่ะ มีทุเรียนไหม กูตีเลย อาหารแมวไอ้สัตว์ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกูเลยเนี่ยดูอาหารที่ รู้ว่านี่นี่ผมโดนหลอกมาตลอดทางเหมือนว่าห้ามแตะกล่องของขวัญนะเซอร์ไพรส์แน่นอนเดี๋ยวขึ้นไปมัดเชือกเหี้ยเกิดมาของหมี ได้เวลากินเค้กที่ผมทำแล้วทุกคนไป
นิวทำไม่ใช่เหรอ
เออวะงั้นอันนี้ไม่น่างั้นอันนี้ไม่น่าจะอร่อย
น่าจะนิวทำนะ
กูทำก็มี ไอ้เชี่ยทำไมผ่ามามันดูน่ารักจังวะ
ไม่มีใครกินกับเหรอ
น่ารักไหมเออ น่ารักอ่ะ
เออ
น่ารัก
เออน่ากินเลย
คนคนนี้คือใครวะเนี่ย
ผมน่ารักกันไม่ใช่เค้ก
อ่ะ อันนี้โสดแบบ
ไม่ไม่สวย
อร่อยปะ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 เฮ้ยอร่อยปะ
อร่อยอร่อยครับ ได้หวานมูขอเขาด้วยนะมูขอเขาด้วยนะมูขอเขาด้วยนะ
บังเลย
ไอ้เหี้ยแม่งกินสตรอเบอรี่ ไอ้สัตว์สตรอเบอรี่มีลูกเดียวแม่งกินทั้งคำอย่างเชี่ยเลย
แล้วประเด็นอ่ะคือตักแล้วแล้วบอกกูขอนะไว้เนี่ย
เออ
น่าจะแช่ตู้เย็นนานไปมันเลยแข็งช็อกโกแลตข้างใน
อืมมันก็โอเคนะ
ปีมาหวานด้วย
ไม่ไม่หวานดีอะชอบ
กินยัง เป็นไงมั่งวันนี้เซอร์ไพรส์ไหม
โดนหลอกแบบตั้งแต่เช้าเลยโดนหลอกไม่ใช่ตั้งแต่เช้านะโดนหลอกตั้งแต่เมื่อคืนเริ่มแรกเขาบอกว่าเขาจะไม่เซอร์ไพรส์ผมแต่แบบพาผมไปเลือกนู่นนี่นี่อะไรอย่างนี้เลยอ่ะผมก็โอเคโอเคแต่มันก็อาจจะมีอะไรบ้างแหละเออเขาในใจก็คิดนี่เหลี่ยมหลอกกูจะเป็นหลอกซ้อนหลอกแล้วก็เริ่มแรกด้วยการที่อะไรวะแกล้งบอกผมว่าจะขอขอยืมกล้องไปให้เพื่อนใช้หน่อยเพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะเอาไปซื้อให้แฟนนู่นนี่นั่นเออแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าทุกคนแชทแชทไลน์อ่ะที่แบบบางแชทไลน์ปลอมบังคับให้เพื่อนพิมพ์
แชทไลน์ปลอม ว่าแบบ
แล้วก็พิมพ์ขอบคุณกันมาขอบคุณมากนะแล้วก็ส่งมาให้ผมนี่ผมขึ้นแชทให้ดู โอ้ยยังเดียมแล้วคือพอผมผมเห็นนั้นผมเลยไม่รู้สึกว่าอะไรละแต่คือตอนนั้นนะเขากำลังวางแผนกับเพื่อนผมแล้วว่าให้เพื่อนผมเนี่ยมารอเซอร์ไพรส์ที่บ้านเอออะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็โดนหลอกว่าโดนหลอกแบบเดี๋ยวจะซื้อข้าวให้น้องนะเดี๋ยวจะมาอย่างงู้นอย่างงี้นะแล้วที่หนักสุดก็คือหลอกว่าเหมือนเจอโจรไม่ก็เจอผี
สรุปโกผีไหม
ไม่แสดงคิดว่าไม่รู้หรอ
ถามจริง ยังแสดงอีกเหรอ
รู้รู้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ขานี่สั่นเลยนะ
ไม่มันเพื่อความดีไงเราเป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องแบบว่าอินไงเออตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมกลัวแล้วไม่ใช่กลัวโจรนะเฮียกลัว แต่ก็สนุกดีขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณ แฟนผมด้วยเป็นอะไรที่แบบว่าไม่คิดเลยนะว่าเกิดมาสิบเก้าปีจะได้เซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้
แล้วตอนไอเนี่ย ตอนที่ได้ยินเสียงในห้องครัว ติงรู้สึกไง
รู้สึกแบบอ่ะอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันจะมีลมพัดเข้ามาใช่ไหมทุกคนแล้วมันจะมีแบบว่าเสียงประตูหรือแบบเสียงของหล่นเออมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างธรรมดาแต่ก็รู้สึกแบบเฮ้ยหรือมันมีใครปะวะเอออะไรอย่างงี้ไงก็เลยเริ่มตกใจแล้วเสร็จมีเสียงรอบที่สองเสียงเหมือนแบบประตูปิดอะซึ่งบ้านผมก็เคยมีอย่างนั้นเหมือนกันทุกคนลมพัดปิดประตูแต่ก็รู้สึกเหมือนแบบไอ้เชี่ยมันไม่สบายใจอะถ้าแบบเราไม่ได้ไปเดินดูด้วยตัวเองเข้าใจไหมทุกคนผมก็เลยรู้สึกแบบตอนแรกคิดอย่างแรกเลยนะดาบกูอยู่ไหน <laughs> อาวุธกูอยู่ไหน
ประเด็นคือนิวกับเพื่อนอะทุกคนอะบอกกันเลยบอกว่าเราต้องเก็บมีดเราต้องเก็บมีดเราต้องเก็บมีด
เราต้องเก็บมีด
คือเราต้องเอามีดไปซ่อนไม่ให้ไม้หยิบเป็นอาวุธสรุปอาวุธของตัวเองคือหนังสือ
เออคือผมเจอคือผมพยายามหาอะไรอย่างคนเนี่ยมองไปก็จะมีแบบพวกกล่องไม้ปุ้งปั้งซึ่งผมคิดว่าอ่ะมันไม่พอดีมือผมก็เลยไปหยิบหนังสือที่ถือในคลิปไปทุกคนเพื่อแบบอ่ะมึงเข้ามาฟาดมันต้องเจ็บมากกว่าหมัดกูชกแน่นอนเออก็เลยถือหนังสือไป แล้วก็พอผ่านห้องปุ๊บปุ๊บเจอไอ้นี่ทุกคนขาตั้งไอ้จักรยานอ่ะอ่ะไอ้เนี่ยพอดีมือไอ้สัตว์ฟาดมึงเจ็บแน่เอาหนังสือให้แฟนถือเพื่อแบบอ่ะมึงมีอาวุธคนละอันนะแล้วพอผมจับอาวุธใช่ไหมทุกคนผมก็บิดเปิดปุ๊บไอ้เหี้ยแล้วคือมองมองท่าอย่างเงี้ยมองแม่งมีแสงส้มๆมีเหี้ยรู้เหมือนผีอ่ะ
อืม แต่ไม่เห็นใช่ปะไม่เห็นผู้หญิงยืนอยู่
อยู่ อยู่ตรงห้องน้ำมันมีคนในห้องน้ำเออแล้วมันนั่งอยู่แล้วมันเป็นเหมือนไฟเทียนอ่ะแล้วเหี้ยตัวเหี้ยไว้สัตว์ ไอ้ตอนนั้นหลอนจริงคือคือตอนนั้นมันหัวแบงแล้วแต่คือมั่นใจว่าถ้ามีคนพุ่งมาใส่มีสองอย่างไม่ฟาดก็หนี
ตี
ไม่ฟาดก็กรี๊ดอะเออมีแค่นั้นเลยเว้ยมันน่ากลัวจริงทุกคนถ้าถึงสถานการณ์ตอนนั้นจริงๆอะแม่งเชื่อไหม ถ้าตอนนั้นเผลอฟาดไปนี่อาจจะเป็นเรื่องกัน
ใช่ตอนนี้ก็คือโรงพยาบาลกัน
เออเห็นปะเพราะฉะนั้นที่ผมดูใน stream อะที่ผมตกใจแล้วผมหล่นเก้าอี้อะคือการแสดงครับเห็นปะ
นี่ยังการแสดงอีกเหรอ
ไม่แต่พออันนี้ตกใจแล้วเราจะตีไงเราสู้ไง
สู้อะไรขาสั่น
เราจะสู้ไง เขาเรียกว่า
อ๋อสั่นสู้
สั่นสู้สั่นสู้สั่นสู้ก็ขอบคุณพวกมึงทุกคนมากที่มาเซอร์ไพรส์แล้วก็ขอบคุณแฟนผมสำหรับการจัดเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้นะผมก็วันนี้มีความสุขมากยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ Happy Birthday ผมด้วยนะทุกคนนะผมแล้วก็สำหรับวันเกิดปีนี้แล้วก็รวมถึงปีถัดไปนะผมไม่ขออะไรมากนะผมขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามผมสนับสนุนผมดูคลิปผมต่อไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
แต่คนหนึ่งที่เต้งลืมขอบคุณคือใครรู้ปะเป็นตัวละครสำคัญค่ะ
ใครใคร พี่มาร์กเหรอ
ใช่
เออขอบคุณพี่ชายผมเป็นคนนึงเนี่ย
เฮียมาร์คที่เต็งโทรไปอ่ะ
ร่วมกันหลอกกันทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณคนในครอบครัวด้วยนะผมที่เลี้ยงดูกันมาอย่างดีนะผมสุดท้ายนี้อย่าลืมกด
อืม
subscribe นะทุกคนให้ถึง ห้าแสน sub ด้วยนะครับผมก็อยากให้ถึง ห้าแสน sub ก่อนสิ้นปีนะมันจะได้เป็นเลขที่แบบน่าจดจำนะผมก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายคลิปนี้แม่งโคตรเสียเหลี่ยมเลย
เนี่ยแหละคนกลัวผี
Happy Birthday นะเพื่อน ยังคิดถึงเสมอนะ ถึงจะไม่ค่อยได้เจอ
สุขสันต์วันเกิดไอ้ใจร้าว มีความสุขมากๆ ขอให้มึงมียอด sub ถึงล้านไวล้านไวล้าน sub
ขอให้ปังปัง
ไวๆ ปังปังเฮงเฮงปังปุริเย่
เฮ้ยสุขสันต์วันเกิดนะเว้ยใจร้าวไม่มีอยากจะพูดเหมือนกันนะ เอาเป็นว่ากู ภูมิใจในตัวมึงมากๆนะที่มึงแบบ มึงเป็นคนที่ทำอะไรแม่งตั้งใจมากแบบ เออมึงจริงจัง แล้วกูก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของมึงแบบเยอะมากทั้งใน เอ่อเรื่องงานแล้วก็เรื่องแบบความรักกันนะเมื่อก่อนนี่มึงนี่แบบเอะอะอะไรก็พวกมึงพวกมึงกูทำไงดีวะนิวแม่งแบบอย่างโน้นอย่างนี้แต่อันนี้แม่งไม่มีแล้วนะแล้วก็ดูแบบเออคู่มึงดูแบบรักกันดีมึงแม่ง เจ๋งสัตว์
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเตรียมเซอร์ไพรส์ไมค์ใจร้าวนะครับ อันนี้เพื่อนๆ เอ แบค มาเตรียมตัวกันละผมกรีนนะครับ อยาก Happy Birthday กับเพื่อนไมค์ด้วยนะครับ รู้จักกันมาตั้งนานตั้งแต่ intensive ปีหนึ่งไอ้ไมค์มันเป็นคนที่แบบเฮฮาปาร์ตี้ตลอด แล้วก็ชอบไปสุมหัวที่ห้องผม เพื่อไปแย่งผมเล่นเกม สมัยนั้นมันติด .A มาก แบบแทบไม่ได้นอนเพื่อจะได้เล่นเกม .A แล้วก็มาแย่งคอมผมเล่นเกมทุกวัน มานอนกับผมด้วยเหตุผลคือว่ามันจะมาเล่นเกมคือที่ห้องผมไงก็ไอ้ไม้รู้จักกันมานานแล้วก็อยากให้มันโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จกับงานที่มันทำนะครับ ไมค์ใจร้าว Happy Birthday ครับ
สุขสันต์วันเกิดแว่นขอให้มีงานเข้าเยอะๆพักผ่อนเยอะๆเดี๋ยวมึงเจอกูไอสัตว์